เศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับผมมิสเตอร์ณัฐกิจสว่างวันวันนี้ก็วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่หมูลืมอีกแล้ว
เดี๋ยว
17
17วันนี้18
18ครับวันที่18เดือนธันวาคม2559 59เนาะประมาณนั้นก็คือวันนี้ผม จะมาลงไอ้โง่กัน ทุกคนบอกว่า
ลงไว้แล้ว
เอาลงไปแล้วอ๋อลงไปแล้ว
ใช่ไหม
ทุกคนบอกว่าไอ้โง่คืออะไรเดี๋ยวตามกันไปดูครับ โอเคครับ มันเป็นฝายข้างบ้านผมเอง อุ้ยเดี๋ยวภาพนี้ขออ๋อนี่ไงครับนะไอ้โง่ อยู่ที่ยางโทนนะครับตอนนี้ ก็อากาศก็ เย็นดี ไม่ร้อนมาก แต่จัดได้ว่าประมาณว่าเย็นนะครับ ชีวิตการเป็นอยู่ของคนที่นี่ก็โอเคครับ แต่ส่วนมาก ปีนี้น้ำจะมีเยอะหน่อย นะครับโอ้ <laughs> น่าจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่า <laughs> โอ้โหผู้ชำนาญการของเรา ลงไปแล้วครับ กางเกงในตัวเดียว คำว่าไอ้โง่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรทิศครับอธิบายคำว่าไอ้โง่หน่อยนะครับ
โง่คือ ดักปลานะครับ ปลาจะเข้ามาติด ก็เหมือนไซอ่ะ จะมีเปล่าอย่างนี้
ขอย้ำอีกรอบครับก็คือว่าทิศหมูนี่ก็คือเป็นคนที่ทำกับข้าวให้ผมกิน แล้วก็เป็นที่ผมลงอะไรหลายๆอย่าง นะครับ
ดูหน่อยยะ
อ๋อพอได้ครับ เห็นตัวปลาละ เฮ้ย
ตัวไม่ใหญ่
มีไอช่อนป๊อกครับที่บ้านเรียกว่าไอช่อนป๊อกก็ประมาณว่าตัวกำลังกิน ทอดปลาเค็ม มีน้องเกรซน้องเกรซแปลว่าปูใช่ปะเกรซหรือกาสเนี่ยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นเมื่อกี้มีปลา หางแดงน่าจะคล้ายๆกับเหมือนปลาจีนไม่ใช่นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง หรือไม่ก็ปลาตะเพียน อย่าบอกนะครับว่าเราลอยผ่านกันไปที่แน่ๆครับปลาหมอย่างได้แน่นอน ครับสำหรับวันนี้ ถามว่าจะ adventure ไปลงไปข้างล่างไหมไม่กล้าครับ <laughs> กลัว มีน้องปูนาขาเกมาด้วย แอนน้องปูเยอะหน่อย น้องปูน้องปูเขาไม่ค่อยนิยมทานกันนะเพราะว่ามันเหลือเยอะหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ไงเป็นไงเห็นไหมครับ
โอ้ยยี่สกยี่สก
น่ะ อ๋อยี่สกครับ ได้3ตัวใหญ่ นะครับ ประมาณนี้
โอ้
ยี่สกนี่ไปทำอะไรกินดีพี่หมู
ยี่สกต้องทอดบังและทอดที่น้ำจิ้ม
อ๋อหมังและทอดจิ้มน้ำจิ้มครับ น่าจะเป็นออกแนวประมาณว่าทอดเกลือ
ยากที่สุดเลย
มีด้วยเหรอ อืม อืม
จับยาก
อืม
แล้วดิ้นแรงด้วย
อืม
ถ้าเป็นแหนะต้องสองผืนเนี่ย
อืม
หว่านไปอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งอะประกบ มันแข็ง อันนี้แข็งมาก ต้องจับเหงือก ต้องเอามือเราจับไปในเหงือกมัน
อืม เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ
ช้อน เนี่ยช้อนในเหงือก
เห็นไหม
แล้วถึงจะอยู่ถ้างั้นไม่อยู่
อ้าวสรุปแล้ว ที่หมูไม่เอาปลาเล็กปลาน้อยเลยเหรอครับ
ไม่มีแล้ว
อืม
มันไม่ติด
อืม
แข็งมากเลยพวกนี้ เนี่ย
อืม
ดิ้นเนี่ย ถ้าไม่ซ้อนเหงือกนะถ้าจับเงี้ยนะรุดไปเลย
สำ อืมแต่สำหรับคนโลกสวยนะครับก็คือว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ทำมาหากินนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการ ทารุณกรรมสัตว์นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือกิน นะครับ
เดี๋ยวดูตัว
ถามว่า เหลืออีกตัวหนึ่งถามว่าชีวิตหนึ่ง ผมอัดคลิปวิดีโออย่างนี้แล้วลง YouTube เพื่ออะไรผมมีไอดอลของผมก็คือมิสเตอร์ฮอตเซียนนะครับที่ทำให้ผม มีทุกวันนี้ผมยอมรับแล้วผมก็สมัคร ผมชอบในวิถี ชีวิตของผมแล้วก็ ชอบอย่างเงี้ย นะครับ แต่มิสเตอร์ฮอตเซียนของเขาก็น่าจะ ไปไกลไกลแล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเภทว่า เราก็คือเป็นจุดกำเนิดมีคนดูนิดๆหน่อยๆ หรือไม่ก็ยัดเยียดให้เขาดูส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ยัดเยียดให้เขาดูครับ <laughs> ได้มาอีกตัว3ตัววันนี้เอาตัวเล็กๆไปจัดไป โอเคครับ ยี่สก ใช่ยี่สกเหรอ ยี่สก3ตัวนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ